ครับนะสามน้านะครับนะก็มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับน้าโย่ง น้านงนะครับนะดักแด้เชิญยิ้มนะครับ หลวงพ่อต้อย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อต้อยพระเกจิอาจารย์วัดหนองลี จังหวัดชลบุรีนะครับท่านเป็นประธาน จุด เทียนที่ เครื่องบวงสรวงโดยมีพราหมณ์หนูเป็นเจ้าพิธีนะครับ วันนี้เสกวัตถุมงคล เหรียญเสมา ชนะ ชนะมารรุ่นแรก
ตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตา
พระอาจารย์ต้อยนะครับนะ พระเกจิอาจารย์ดังท่านเจ้าอาวาส
ธัมมัสสวนกา
วัดหนองลี
โล
จังหวัดชลบุรีนะครับ
อายัมปทัน ตา วาสุกีผู้มี ฤทธิ์ นับตั้งแต่ทิศบุรพา มาอีสาน ตลอดทางพระโลสีผู้มีฌาน จงดลบันดาลมาด้วยช่วยสัก เทียง เพราะฉะนั้นเทพยุดาเจ้าเมื่อถูกเขาอัน เชิญ ทั้งผู้ลำเนาเขาเคิน คีรีศร ก็เสด็จออกจากวิมาน ทัน ด้วยทันที ประทับยอดใบสี อย่างครบ คัน มีทั้งไข่ยอดขนม และนม เนยเครื่องสังเวยข้าวปลา ธัญญาหาร ตลอดทั้งเครื่องเส้นบัตรพรี พิธีการ ขอเชิญมารับประทานทุกท่านเถิดนะเพราะฉะนั้นคณะปีพาททำเพลงละนาดรับเทพเทวา ในคราว นี้ ให้ลั่นของขึ้นสามรา อย่าช้าที เสียงใครดีๆช่วยทำเพลงรับเทพเทวาณบัดนี้ เธอ นะ
นะเดี๋ยวประทัดนะฮะ จะถูกจุดขึ้นนะครับ ครับนะประทัดนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูฮะเลขเลขมงคล นะ เลขมงคลนะครับนะเป็นเลขอะไรฮะ นะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับนะที่ วัดหนองลีนะ ชลบุรีนะครับนะนะเดี๋ยวดูฮะจะอยู่หรือเปล่า นะจะอยู่หรือเปล่า นะหางประทัดอยู่ไหม อยู่นะโอ้ยนึกก็ไปซะแล้วนะอ่ะเลขอะไรเอ่ย โอ้ยอยู่ครบมาอยู่ครบนะโอ้อยู่แบบเต็มเต็มเลยโอ้ หกสองเก้าสามห้าหกสองเก้าสามห้าช่วยเขียนหน่อยนะครับหกสองเก้าสามห้าฮะช่วยเขียนนิดนึงนะฮะ นะหกสองเก้าสามห้าฮะนะหางประทัดนะช่วยเขียนนิดนึงนะฮะ หกสองเก้าสามห้าครับนะหกสองเก้าสามห้า
สัตบุตรสัตพงศ์ผู้ว่า ฤาษีพิลาพิลอดยอดตำราปู่องคตปู่เพชรรูกัลพมเมธพมทัล มาเป็นสักขีขอเชิญพระนารายณ์มาในพิธีขอบารมีเชิญเถิดเชิญมา ปู่ชัยยะมงคล ขอให้เลิศล้นเลนะปู่จาละขอเชิญละปู่โสมไปมาเปิดพิธีนี้นะ ได้บารมีเปิดเงินละเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภให้ท่านทรงทราบว่าในที่นี้ลอยแปดพระองค์ผู้ทรงฤทธีประทับที่นี้นมัสสิตวาอิสีสิทธิโรกนาถังคูอาจาริยังปสิทธิเม ขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงลงมาประสิทธิ์ประสาทณบัดนี้ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อองพุทธรักขิโตหลวงพ่ออินสุจิโลและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานบริเวณวัดหนองหลีแห่งนี้จงมาเป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าตลอดจนบรมครูประปูฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้แม้จะขาดจะเกินไปบ้างขอ ให้ท่านทั้งหลายจงลงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเม
ครับงานหลวงพ่อต้อยนะครับ
เสมอเทนและฤาษีเดินดง รองนายกด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนัน เรียนเชิญนะครับผมอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดมาร่วมงานบ้างกับขออภัยสมาภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ปักพานละหนึ่งดอกนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ คณะปีพาทปัญจศิลป์นั่งกินเส้นเหล้า
ครับนะสามน้านะครับนะก็มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับน้าโย่ง น้านงนะครับน้าดักแด้เชิญยิ้มนะครับ หลวงพ่อต้อย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านเจ้าวาดนะครับ